สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กรในวันนี้อยู่ในช่วง Do Don't สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ ในหัวข้อคำว่า Service Mind มีจิตบริการ สิ่งที่ไม่ควรทำ ปล่อยให้ผู้รับบริการรอนาน หรือใช้ระยะเวลาดำเนินการเกินมาตรฐานที่กำหนด โดยไม่ได้แจ้งให้ผู้รับบริการทราบ สิ่งที่ควรทำ ให้บริการด้วยความสะดวกรวดเร็ว ให้ความช่วยเหลือทันที โดยไม่ต้องร้องขอ และไม่เลือกปฏิบัติ สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ร่วมสร้างค่านิยมสะท้อนตัวตนคนยุติธรรม สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กร JUSTICE ตัวแทนสะท้อนการปฏิบัติตนของคนยุติธรรม เจ็ด ประการ Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกัน Service Mind มีจิตบริการ True Equality เสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานให้ก้าวหน้า Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง Expert มีความเชี่ยวชาญในงาน ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ กระทรวงยุติธรรม FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรม ส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรม โดยสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรมค่ะ วันนี้เจอเจอกันวันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อี พี ที่ สามสิบหก ค่ะ เราเจอกันตรงนี้นะคะ อยู่กับต้องตามานิตาวนิชาชีวะค่ะ นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการสังกัดสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรมค่ะ รายการที่จะมาช่วยส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรมนะคะ ให้บุคลากรกระทรวงยุติธรรมของเราได้มีแนวคิดทัศนคติอัตลักษณ์เดียวกันนะคะ ในความเป็นคนยุติธรรมนะคะ ด้วยค่านิยมสุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมค่ะ ผ่านวัฒนธรรมองค์กร JUSTICE นะคะ Justify Unity Service Mind True Equality Innovation Change และ Expert นั่นเองค่ะวันนี้นะคะ ดร.ก็มีเรื่องเกี่ยวกับกลยุทธ์การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพมาฝากกันด้วยค่ะลองจินตนาการดูนะคะว่าในยุคที่การสื่อสารไร้พรมแดนอย่างเช่นทุกวันนี้ ในแต่ละวันเราต้องสื่อสารกับคนอื่นบ่อยแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นทางแชท อีเมล โทรศัพท์ หรือตัวต่อตัวก็ดีค่ะ เรียกได้ว่าคนยุคใหม่อย่างพวกเราเนี่ยนะคะ ต้องมีการติดต่อสื่อสารกันแทบตลอดเวลาเลยทีเดียว แต่เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นวันนี้ค่ะ จึงมีบทความดีๆนะคะที่จะมาอธิบายถึงกลยุทธ์ที่เรียกว่า เจ็ด C of Communication ซึ่งจะมาช่วยให้การสื่อสารของเราเนี่ยมีความชัดเจนตรงประเด็น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ทำไมการสื่อสารที่ดีจะต้องใช้ เจ็ด C นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่า เจ็ด C เนี่ยคือเคล็ดลับที่จะมาช่วยพัฒนาการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ผู้รับสารของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางเสียงทางตัวอักษร เข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสารออกไปได้อย่างชัดเจนแล้วก็ตรงประเด็นนะคะ มาดูกันค่ะว่าการสื่อสารแบบ เจ็ด C มีที่มาจากคำทั้ง เจ็ด คำอธิบายการสื่อสารที่ดีแล้วก็ชัดเจนมีประสิทธิภาพ หรือที่เรียกกันว่าคุณสมบัติ เจ็ด ประการของการสื่อสารที่ประสบผลสำเร็จมีอะไรกันบ้างค่ะ C ตัวแรกนะคะก็คือ clear ชัดเจนค่ะ คุณสมบัติอันดับแรกของการสื่อสารที่ดีคงไม่พ้นเรื่องของความชัดเจนของข้อมูลที่เราสื่อสารออกไปนะคะ ซึ่งก็มีสองลักษณะด้วยกันนะคะ คือความชัดเจนของเป้าหมาย แล้วก็ความชัดเจนของเนื้อหาของข้อมูลนั้นๆค่ะในเรื่องของเป้าหมาย การสื่อสารในแต่ละครั้งเนี่ยควรสื่อออกไปให้ชัดเจนค่ะว่าผู้ส่งสารเนี่ยต้องการอะไร ต้องการให้ผู้รับสารทำอะไร ยิ่งมีเป้าหมายหลายอย่างยิ่งต้องชัดเจน แล้วก็แยกแบ่งประเด็นให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความชัดเจนค่ะ พยายามใช้คำที่ง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้ประโยคที่วกไปวนมาแล้วก็อ้อมค้อมเกินไป หรือคำศัพท์ที่ใช้เฉพาะกลุ่มนะคะ C ที่สองค่ะ คือ correct ถูกต้องนะคะ การสื่อสารควรคำนึงถึงข้อเท็จจริงของข้อมูลที่เราจะส่งต่อนะคะ หากผู้ส่งสารส่งข้อมูลที่ไม่ถูกต้องออกไปเนี่ยนะคะ ผู้รับสารก็จะมีความสนใจในข้อมูลนั้นลดลง อีกทั้งยังลดความน่าเชื่อถือของผู้ส่งสารด้วยนะคะ ซึ่งก็จะทำให้การสื่อสารเนี่ยไม่บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ C ที่สามค่ะคือ complete ความครบถ้วนนะคะ ความสมบูรณ์ของการสื่อสารแล้วก็ข้อมูลเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะใน เจ็ด C ซึ่งเมื่อเราสร้าง message ใด message หนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญก็คือต้องให้ข้อมูลทั้งหมดที่ผู้รับสารจำเป็นต้องรู้ในแนวทางความเข้าใจของผู้ส่งสารเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันแล้วก็ครบถ้วน ซึ่งแต่ละคนแต่ละสถานการณ์ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะคะ ข้อมูลที่ครบถ้วนในการสื่อสารก็คือไม่ตกหล่นเนื้อหาสาระที่ต้องการสื่อออกไป แล้วก็ให้ข้อมูลที่มากเพียงพอจนผู้รับสารไม่เกิดความสงสัย และเป็นข้อมูลที่สามารถสร้างแรงจูงใจให้ผู้รับได้นะคะ C ที่สี่ค่ะ คือ concrete หนักแน่น การสื่อสารที่ดีควรมีความหนักแน่นค่ะ มีสาระ และเฉพาะเจาะจงเพียงเรื่องที่ต้องการสื่อเท่านั้นนะคะ ไม่คลุมเครือหรือว่ากว้างจนเกินไป นอกจากนี้ก็ควรมีเหตุผล สถิติ หรือตัวอย่างอื่นๆนะคะ ที่ยกมา support สิ่งที่เราสื่อออกไป แต่ก็ควรเจาะตรงประเด็นแล้วก็สมเหตุสมผลค่ะ C ที่ห้านะคะ คือ concise กระชับค่ะ การสื่อสารให้กระชับเป็นสิ่งสำคัญมากในการสื่อสารนะคะ เพราะจะทำให้ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจที่ตัวแก่นของข้อมูลจริงๆ ไม่ออกนอกประเด็นนะคะซึ่งหากสื่อสารด้วยข้อมูลที่เยินเยอะซับซ้อน หรือคำที่ยากหรือวกไปวนมาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดการเข้าใจผิดในสิ่งที่เราส่งสารออกไปก็ได้นะคะ ผู้ส่งสารจึงควรทำความเข้าใจเป้าหมาย แล้วก็เนื้อหาที่เป็นภาพรวมของสิ่งที่จะสื่อออกไปก่อน ไม่ใช้คำพูดที่ไม่จำเป็นแล้วก็หยิบยกมาแต่ประเด็นหลักที่เป็นเนื้อหาสำคัญจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือการไม่พูดซ้ำเรื่องที่พูดไปแล้วอีกนะคะ C ที่หกเนี่ยนะคะ coherent ความสมเหตุสมผล ข้อมูลที่เราจะสื่อออกไปควรมีความเป็นเหตุเป็นผล มีตรรกะ สอดคล้องกับแก่นของเรื่องที่ต้องการสื่อสาร ตรงประเด็น แล้วก็สร้างการยอมรับและคล้อยตามนะคะ ซึ่งหากเป็นข้อมูลที่มีเหตุผลชัดเจน พิสูจน์ได้ สร้างมุมมองที่เป็นประโยชน์แก่ผู้รับสาร ก็จะยิ่งทำให้การสื่อสารนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จง่ายมากขึ้นนะคะ และ C สุดท้ายค่ะ courteous มีมารยาทนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารได้ด้วยความสุภาพ แล้วก็แสดงให้ผู้รับสารเนี่ยรู้สึกว่ามีนัยยะของการให้เกียรติแล้วก็เคารพกัน ข้อความที่สื่อออกไปควรทำให้ดูเป็นมิตรค่ะ เป็นมืออาชีพ เห็นอกเห็นใจให้เกียรติเปิดกว้าง แล้วก็ตรงไปตรงมานะคะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราสื่อออกไปนั้นเนี่ยมีมารยาทมากพอหรือเปล่านะคะ ก็ให้ลองอ่านข้อมูลของตัวเอง ในแง่ที่จินตนาการว่าเราเนี่ยเป็นผู้รับสารนั้นก็จะช่วยให้เปิดมุมมองของเรามากขึ้นในฐานะผู้สื่อสารนะคะ เมื่อการสื่อสารชัดเจน ผู้รับสารเข้าใจในสิ่งที่ผู้ส่งสารต้องการจะสื่อ ก็จะทำให้การประสานงานในองค์กรนะคะ มีประสิทธิภาพมากขึ้น เกิดการทำงานเป็นทีม เกิดนวัตกรรมใหม่ๆได้ค่ะ เกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นได้องค์กรจะมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้ก็ต่อเมื่อมีทีมเวิร์กที่ดีในหมู่คนทำงานนะคะ เจ็ด C ตัวนี้ค่ะจะมาช่วยพัฒนาการสื่อสารของคนในองค์กรให้เข้าใจมากขึ้น เพิ่มพลังใจในการทำงานให้คนในองค์กรนะคะ เรื่องของคนและการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการอยู่ร่วมกันค่ะ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมไม่สามารถอยู่เดี่ยวๆได้นะคะ การที่เราพัฒนาการสื่อสารที่ดีสื่อสารให้บ่อยขึ้น ก็จะยิ่งพัฒนาความสัมพันธ์ของหมู่คณะให้มีแรงใจในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในรายการ FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรมใน อี พี ที่ สามสิบหก นี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการ FINE Day ได้เป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะ ทางเสียงตามสายกระทรวงยุติธรรม รวมไปถึงพอดแคสต์ ทาง Facebook และ YouTube JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว บ่ายนี้ขอให้ทำงานกันอย่างมีความสุขนะคะ ต้องตามมานิตาวนิชาชีวะลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรม ส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรม โดยสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม ร่วมสร้างค่านิยมสะท้อนตัวตนคนยุติธรรม สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม
สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กรในวันนี้อยู่ในช่วง Do Don't สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ ในหัวข้อคำว่า True Equality เสมอภาค เท่าเทียม ไม่เลือกปฏิบัติ สิ่งที่ไม่ควรทำ ใช้คำพูดที่ไม่สร้างสรรค์ ไม่ให้เกียรติและไม่เคารพประชาชนทุกระดับที่เข้ามารับบริการงานยุติธรรม หรือที่เข้าสู่กระบวนการงานยุติธรรมสิ่งที่ควรทำ เคารพในสิทธิและเสรีภาพของประชาชนทุกระดับที่มารับบริการงานยุติธรรม หรือที่เข้าสู่กระบวนการงานยุติธรรม โดยความจริงใจ สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
วัฒนธรรมองค์กร JUSTICE ตัวแทนสะท้อนการปฏิบัติตนของคนยุติธรรม เจ็ด ประการ Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกัน Service Mind มีจิตบริการ True Equality เสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานให้ก้าวหน้า Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง Expert มีความเชี่ยวชาญในงาน ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ กระทรวงยุติธรรม
สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กรในวันนี้อยู่ในช่วง Do Don't สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ ในหัวข้อ Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างความเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ไม่ควรทำ ไม่เปิดรับ ไม่แสวงหาความรู้ใหม่ๆ และขาดการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่ควรทำ หมั่นศึกษาเรียนรู้ ขวนขวาย แสวงหาความรู้ใหม่ๆ ในการจัดการกับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลง เพื่อพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคนเพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว